สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรีวิวจาก PDAMobiz ดอท คอม วันนี้นะฮะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกล้อง GoPro Hero ไฟว์ Black เข้ากับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ เพื่อใช้สมาร์ทโฟนของเรา control กล้องนะฮะรวมไปถึงสามารถที่จะโอนถ่ายไฟล์นะฮะจากกล้องมายังสมาร์ทโฟนได้โดยตรงอีกด้วยนะครับ การเชื่อมต่อนะฮะก็จะ มีตัวกลางก็คือตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือแอปที่ค่าย GoPro เขาพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ มีชื่อว่า Capture นะฮะ ตัวแอปนี้มีให้ใช้งานทั้งบน iOS แล้วก็บน Android นะครับ แต่ว่าผมขอเลือกสาธิตทำงานบน Android ก็แล้วกันนะฮะ หลังจากดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเปิดใช้งานนะครับ เข้าใช้งานครั้งแรกนะฮะ จะต้องมีการสร้าง Account ขึ้นมาก่อน สำหรับคนที่มี Account ของ GoPro อยู่แล้วสามารถที่จะ Sign in เข้าใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต Sign in ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เข้าตัวแอปได้แล้วนะฮะ Sign in เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการ Connect นะครับ เลือกไปที่ Connect Your Camera นะฮะ แล้วเราก็เลือกเอ่อเลือกไปที่ตัว ตัวกล้องนะครับ ที่เราใช้งานอยู่นะฮะ ก็จะเป็น ของผมคือเป็น Hero ไฟว์ Black นะครับ ก็เลือกไปตามรุ่นที่เราใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด ตัวกล้องก่อน นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีมีคำแนะนำนะครับ ในตัวแอปนะฮะ จะมีคำแนะนำอยู่ในการเชื่อมต่อนะฮะ ตอนนี้ก็คือ แอปบอกว่าให้เปิดเปิดกล้องนะครับ ของเราเปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดบลูทูธด้วยนะฮะ แตะไปครับ ก็จะเป็นการเปิดบลูทูธที่ตัวสมาร์ทโฟนของเรา นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็เข้าไปการตั้งค่าของกล้องนะครับ ขั้นตอนนี้นะฮะ เข้าไปที่ Connect นะครับ เลือกไปที่ Connect New Device นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ Capture App นะครับ ตอนนี้ก็จะทำการเริ่ม Connect แล้วนะฮะ เริ่มเชื่อมต่อแล้ว โอเคครับ ก็อ่านะฮะมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น interface นะครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามี นะฮะ มีการแสดงผลนะครับ เหมือนกับที่ที่เราเห็นนะฮะบนกล้องนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ สามารถที่จะสั่งนะครับ ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปได้เลยนะครับ ผ่านตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ อย่างตอนนี้คือผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งนะฮะก็แตะไปก็เหมือนเป็นปุ่มชัตเตอร์นั่นเอง นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็คือมีการถ่ายรูปแล้ว แล้วก็สามารถเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูได้ตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นการเข้าไปดูรูปรูปถ่ายของเรานะครับ นะฮะ สามารถที่จะกดแชร์ได้นะครับ นะแชร์ไปยัง โซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค นะฮะแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด จากกล้องมายังมายังตัวสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปยังการตั้งค่าต่างๆนะครับ ของตัว ของตัวกล้องนะครับ ผ่านทางสมาร์ทโฟนได้เลยนะฮะเข้าไปถึงเข้าไปตั้งค่าได้เหมือนที่เราที่เราตั้งค่าจากตัวกล้องเลยนะครับ อันนี้อาจจะ connect อาจจะหลุดนิดนึงนะฮะ โอเคมาแล้วนะครับตามนี้ นะฮะ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ตัวนี้ตั้งค่าได้ละเอียดเลยนะครับ ทุกส่วนของตัว setting นะครับที่มีอยู่ในกล้องนะฮะเห็นว่าละเอียดมากๆนะครับ โอเค รวมไปถึงสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วยนะฮะผ่านทางตัวสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ อ่าก็คร่าวๆนะฮะตามที่เห็นตามนี้นะฮะสามารถเลือกโหมดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือกล้องนะฮะได้ปกตินะครับ ก็พูดง่ายๆว่าคือเป็นการ control นะครับตัวกล้องผ่านทางสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ แล้วก็มีจุดจุดจุดเด่นก็คือสามารถที่จะแชร์นะครับถ่ายรูปแล้วก็แชร์ไปยังโซเชียลต่างๆนะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดกลับเข้ามาที่ยังยังตัวสมาร์ทโฟนก็ได้เช่นกันนะฮะโอเคครับก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นคร่าวๆนะครับในการเชื่อมต่อของ GoPro Hero ไฟว์ Black กับตัวสมาร์ทโฟนนะฮะโอเคก็คงไม่ มีอะไรซับซ้อนนะครับ หลังจากที่ชมคลิปนี้จบแล้วก็สามารถที่จะ ทำตามแล้วก็เชื่อมต่อตัวกล้องกับตัวสมาร์ทโฟนกันได้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ